กระเป๋าแบรนด์เนมบางใบนะคะ ไม่เหมาะกับการลงทุนค่ะ เหมาะกับการซื้อมาใช้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เรานะคะควรจะเลือกกระเป๋านะคะ ที่เราชอบในดีไซน์ material แล้วก็อยู่ใน budget ที่เหมาะสมกับการใช้งานของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Whan Wa Wow ค่ะ กับน้ำหวานนะคะ วันนี้ในช่วงหวานรีวิวค่ะ หวานจะมารีวิวนี่เลยค่ะ GUCCI Marmont นะคะ ตัวนี้เป็นไซส์มินิหรือว่าไซส์ความยาวนะคะ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นกระเป๋านะคะ ที่หวาน love มากๆใบหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ หวานใช้งานนะคะ น้องเขามาประมาณสักปีกว่าๆได้แล้วค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ถึงข้อดีข้อเสีย แล้วก็พูดถึงประโยชน์ฟังก์ชันนะคะ ที่น้องเขาสามารถที่จะตอบโจทย์การใช้งานนะคะ กับทุกลุคทุกสไตล์การแต่งตัวของเรานะคะ แล้วก็สามารถที่จะจุของได้เยอะพอสมควรเลยล่ะค่ะ สำหรับ GUCCI Marmont ใบนี้นะคะ สาวกของ Gucci ค่ะ ควรจะต้องมีติดกุกระเป๋าไว้อย่างน้อยหนึ่งใบเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวหวานจะให้ดูนะคะ ตัวกระเป๋าค่ะ รอบๆก่อนนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นหนัง calfskin นะคะ สีดำค่ะ แล้วก็จะเย็บนะคะ ลายแบบเหมือนลายเชฟรอนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวอะไหล่ทองวินเทจนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านข้างจะประมาณนี้เนาะ ด้านหลังนะคะจะมีการเย็บนะคะ ตรงนี้เอกลักษณ์ของเขาของรุ่นนี้คือเป็นรูปหัวใจน่ารักมากๆเลย ส่วนสายโซ่นะคะ ก็จะสามารถที่จะใบนี้สะพายได้หลายแบบมาก ทั้งสะพายเป็นสายคู่แบบนี้นะคะ หรือว่าจะสะพายสายเดียวค่ะ เป็นเหมือน crossbody หรือว่าสะพายข้างก็ได้นะคะ พูดถึงเรื่องของตัวหนังของใบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น หนัง calfskin หรือว่าหนังลูกวัวนะคะ ที่จะมีความนุ่มมือนะคะ เป็นหนังแบบเรียบเนาะ จะสัมผัสแล้วมันจะนุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวทรงกระเป๋าของเขาอะค่ะ ก็อาจจะมีความที่จะนิ่มนิดนึง ซึ่งถ้าเวลาใช้อะอาจจะต้องหาซื้อตัวดันทรงนะคะ มาใส่ วิธีการเปิดของตัวนี้นะคะ เขาจะมีตัวกดเปิดค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ด้านล่างก็กดปุ๊บ แล้วก็เปิดขึ้นมาได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไหล่ทองวินเทจเหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านในค่ะ เป็นผ้านะคะ สีเบจแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะมีในตัวของตัว เหมือนกับแบบว่าคล้ายๆเรียกแท็กกระเป๋า แล้วก็มี serial number อะไรอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีในตัวของเหมือน คิว อาร์ code รหัสที่เป็นป้ายเล็กๆตรงนี้ด้วย ด้านในอ่ะผ้าเขาเป็นเหมือนสีเบจอ่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาการใช้งานนะคะ ก็อาจจะเลอะง่ายนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้หาในตัวของพวกดันทรงกระเป๋าอะไรเงี้ยมาใส่ไว้ดีกว่า เวลาใช้งานกระเป๋าจะได้เป็นทรงตลอด แล้วก็ไม่เลอะด้านในด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะหวานจะลองใส่ของให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวลองใส่เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะสามพับค่ะไทโฟนะคะของ Chanel ลงไปค่ะหนึ่งใบ แล้วก็ใส่เป็นอ่าคีเพาค่ะของหลุยส์วิตตอง แล้วก็ใส่โทรศัพท์นะคะ เข้าไปหนึ่งเครื่อง ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ คือสามารถใส่ลงไปได้นะคะ ยังมีพื้นที่ว่างที่แบบเราอาจจะใส่พวกลิปสติก กระดาษซับหน้ามัน หรือว่า อ่า ของเล็กๆอื่นๆ จุกจิกจุกจิกได้อีกนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์การใช้งานนะคะ ของที่เราพกอยู่ในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างครบเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะเรามาพูดกันในเรื่องของข้อดีแล้วก็ข้อเสียของ GUCCI Marmont นะคะไซส์ยี่สิบสอง ใบนี้กันบ้างค่ะ เริ่มที่ อ่ะข้อดีก่อนแล้วกันนะคะ ข้อดีค่ะ คือหนังของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะถือว่าดูแลรักษาได้ง่ายเลยนะคะ ไม่ค่อยจะเป็นรอยแบบขีดข่วนอะไรนะคะ นี่หวานใช้งานแบบอ่ามาเนี่ยก็คือยังไม่มีรอยตำหนิอะไรนะคะ ที่หนังเลยนะคะ ก็คือยังอยู่ในสภาพที่สวยงามค่ะ ไม่ต้องเหมือนทนุถนอมแบบมากมายที่จะกลัวเป็นรอยนะคะ สามารถที่จะใช้งานตามปกติได้เลย ขอบมุมไม่มีปัญหา คือไม่ถลอกง่ายเหมือนแบบบางยี่ห้อบางรุ่นนะคะ ที่เคยรีวิวไป ส่วนตัวอะไหล่ค่ะ ตัวอะไหล่เนี่ยก็ถือว่าเขาก็จะมีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าอยู่ในระดับที่รับได้ ไม่ได้หนักเวอร์จนแบบปวดไหล่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือจะเป็นในเรื่องของน้องเขาเนี่ยมีดีไซน์นะคะ ที่เข้ากับการแต่งตัวค่ะ ได้ทุกสไตล์ไม่ว่าจะเป็นเดรสแบบนี้นะคะ ในการเหมือนไปทำงานออกงานหรือว่าจะเป็นเหมือนชุดที่สำหรับการไปงานเลี้ยง ก็จะดูสวยดูแบบเข้ากับลุคสไตล์ในการออกงานหรือไปทำงานได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะเขายังเหมาะกับการใช้งานที่เป็นวันเสาร์อาทิตย์ของเรานะคะ ในการแต่งตัวสไตล์แบบลุยๆ เสื้อยืดกางเกงยีนหรือว่ากางเกงขาสั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนนะคะ เป็นการสะพายแบบ crossbody ได้ก็จะแบบเก๋ๆชิคๆไปคาเฟ่สบายๆได้นะคะ และอีกข้อหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของการใส่ของใช้ที่จำเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสั้นโทรศัพท์ แล้วก็พวกกุญแจรถลิปสติกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าครอบคลุมทีเดียวนะคะในไซส์นี้ จริงๆนะคะ ตัวเนี้ยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมดอ่าประมาณ สาม ไซส์นะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็คือจะมีไซส์ของอ่า super mini ค่ะ แล้วก็ไซส์ที่เป็นไซส์ ยี่สิบหก เซนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่นตรงกลางความยาวฐานตรงนี้ก็คืออยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ซึ่งก็เป็นขนาดกลางมินิที่กำลังพอดีกับการใช้งานของหวานเลยค่ะ และอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่หวานเลือกใบนี้เป็นสีดำ เพราะหวานรู้สึกว่า การใช้งานการดูแลค่ะ มันจะง่ายกว่า คือเราไม่ต้องกลัวเลอะนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าเป็นสีเบจเนี่ย มันก็อาจจะมีการใช้งานที่ต้องดูแลรักษาน้องเขานิดนึง เพราะว่าอาจจะดูสีหรือว่าเลอะง่ายได้ค่ะ สำหรับข้อเสียนะคะของน้องใบนี้ค่ะ ข้อเสียของเขาก็คือเขาเป็นกระเป๋านะคะ ที่ถ้าเราซื้อมือหนึ่งออกจากช็อปอะค่ะ ไม่มีอนาคตในการลงทุนนะคะ เนื่องจากว่าราคาในช็อปไทยตอนนี้นะคะ ใบนี้เท่าที่ทราบก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ อ่า เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะคะ อันนี้ไม่เป๊ะเนาะ เพราะว่าไม่ ไม่ได้เข้าช็อปไปถามราคาตัวเนี้ยนานละ ราคาเขาก็จะมีการปรับขึ้นอยู่ตลอดทุกปีนะคะ แต่ราคามือสองอะค่ะ มันไม่ค่อยที่จะแบบปรับตามเหมือนพวกกระเป๋าของแบรนด์ Chanel อะไรเงี้ยค่ะ ที่พอมือหนึ่งปรับแล้วมือสองก็คือปรับราคาตามไปด้วย อันนี้มือสองเนี่ยก็ราคาตลาดก็จะอยู่ในแบบประมาณเดิมนะคะ คือประมาณ อ่า สี่หมื่น กลางๆถึง ห้าหมื่น กว่าๆนะคะ คือแล้วแต่สภาพการใช้งานแล้วก็อุปกรณ์ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อใบนี้มาใช้นะคะ ที่เป็นมือหนึ่งออกจากช็อปอะ ก็จะบอกว่าขาดทุนแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมองหาใบนี้นะคะสำหรับการซื้อมาใช้งานเองนะคะ แล้วต้องการความมั่นใจว่าเป็นมือหนึ่งแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากช็อปเนี่ย ก็ต้องทำใจไว้นิดนึงว่าถ้าวันหนึ่งเราขายต่อก็คืออาจจะขาดทุนแต่เราก็จะได้ในเรื่องของ การใช้งานของเราไปแล้วนะคะ ก็จะราคาตกตามสภาพของมือสองแล้วก็ตามปีเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะคิดตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะซื้อ GUCCI Marmont ใบนี้นะคะ ว่าเราชอบในดีไซน์สไตล์ของเขาจริงๆ และคิดว่าน่าจะได้ซื้อมาใช้งานอย่างเต็มที่อะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หวานก็น่าจะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ หากใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากให้หวานรีวิวอะไรใบอื่นๆต่อนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ค่ะไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของหวานนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กด subscribe นะคะ กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ที่ช่องของหวานไว้ด้วย ไว้แจ้งเตือนเวลาหวานอัพคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หวานไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย